หลุดผลเทส Intel Rocket Lake Gen 11 แรงเทียบเท่า Ryzen 5800X ขาหลุดเจ้าประจำอย่างทวิตเตอร์บัญชีผู้ใช้ Tum_apisak นะครับ ได้โชว์ผลเทสของเครื่องเดสก์ท็อป HP OMEN ที่จะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2021 โดย CPU Rocket Lake นะครับ เทสบนเครื่อง HP OMEN 30L Desktop GT13-0 ซึ่งใช้เมนบอร์ด HP 886C และใช้ Socket LGA 1200 ซึ่งคาดว่าน่าจะใช้ชื่อรุ่น Core i9 11900K มีจำนวน 8 คอร์ 16 เทรด L3 Cache จำนวน 16 เมกะไบต์ L2 Cache จำนวน 4 เมกะไบต์ Clock Speed ที่ 3.4 GHz Boost Clock อยู่ที่ 5.0 GHz โดยในข้อมูลของ Geekbench 5 รายงานว่าเป็น Boost Clock แบบ All Core ที่ 5.0 GHz โดย Rocket Lake นะครับทำคะแนน Single Core ไปได้ 1,645 คะแนน และ 9,783 ในคะแนน Multi Core ซึ่งใกล้เคียงกับ Ryzen 7 5800X ที่ทำคะแนนได้ประมาณ 1,661 คะแนนใน Single Core และ 1367 คะแนนในการเทสแบบ Multi Core แต่ Clock Speed ในผลเทสของ Rocket Lake นะครับยังไม่ใช่ความเร็วจริงที่ใช้วางจำหน่าย ซึ่งคาดว่า Rocket Lake อาจจะแรงกว่า AMD Zen 3 อยู่เล็กน้อย โดยถ้าเอา Rocket Lake มาเทียบกับ CPU ค่ายเดียวกัน อย่าง i9 10900K Single Core จะน้อยกว่า Rocket Lake ประมาณ 17% แต่ Multi Core มากกว่า Rocket Lake 12% ส่วน i7 10700K นะครับ Single Core จะน้อยกว่า Rocket Lake 22% และ Multi Core น้อยกว่า Rocket Lake 9%